อดใจไม่ไหวอยากกินมื้อดึก กินมื้อดึกอย่างไรให้สุขภาพดี วิดีโอคลิปนี้มีคำตอบครับ ถ้าหากคุณต้องการสุขภาพดีไม่ควรพลาดวิดีโอคลิปนี้ครับ รับประทานมื้อดึกอย่างไรให้สุขภาพดีที่นี่เราตอบได้ครับ วิธีการรับประทานมื้อดึกที่ถูกต้องมีดังต่อไปนี้ครับ 1 ครับ มื้อดึกที่ดีควรจะประกอบด้วยพืชผักเป็นส่วนใหญ่ครับ มันจะดีและมีประโยชน์ต่อสุขภาพ 2 ครับ พยายามกินให้น้อยลง ประมาณครึ่งกระเพาะก็ดีนะครับ เพราะว่าจะทำให้ย่อยได้ง่ายมากยิ่งขึ้น 3 ครับ ใครๆก็บอกว่าเนื้อสัตว์กับมื้อดึกเป็นของที่ไม่ดี แต่ว่าถ้าหากคุณกินแต่เนื้อสันใน หรือว่าเนื้ออกไก่ หรือเนื้อปลา มันก็สามารถชดเชยกันได้นะครับ แต่ไม่ขอแนะนำให้กินมากนะครับ เพราะว่าตอนช่วงเวลากลางคืน มันจะย่อยนานสักนิดนึง 4 ครับ ถั่วธัญพืช ถือได้ว่าเป็นตัวช่วยที่ดีครับ สามารถทำให้คุณอิ่มนานตอนมื้อดึกได้ 5 ครับ คุณสามารถออกกำลังกายเบาๆได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าหากคุณยังหาทางออกกำลังกายไม่ถูก ขอแนะนำนานาสาระนะครับ การออกกำลังกายลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ อย่าลืมไปดู 6 ครับ เมื่อรับประทานเสร็จทุกครั้งขอแนะนำนะครับ ให้พยายามรับประทานของหวานเพิ่มเติมนั่นคือโยเกิร์ต มันสามารถช่วยย่อยได้ครับ เคล็ดลับการดูแลสุขภาพแบบง่ายที่เราหวังว่าจะทำให้ทุกคนแฮปปี้ได้ในครั้งนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าหากคุณชื่นชอบคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิป แต่ถ้าหากถูกใจก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันและกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน รวมไปถึงเข้าไปรับชมวิดีโอคลิปใหม่ๆของเรา ตามช่องทางต่างๆ ด้านล่างคอมเมนต์ตรงนี้เลยนะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ และเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ